สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่กับ
แถบแสบมั่วซั่วครับบอกเข้าไป
ใกล้ๆรถ หัวอีปางนะครับผมสกูปปี้คันเมื่อกี้นะครับด้านหลังเป็น
ผม
เงาครับเงา
ดุกคนอ้วนครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้
แต่ ว่าผมอ้วนก็จริงครับแต่ผมรักจริงครับไม่เหมือนแสบมั่วซั่วครับมีเมียน้อยหลายคนครับ
เป็นวันนี้ครับเป็นวันพุธที่23สิงหาคม2566นะครับผมอยู่กันที่ร้านบางถังการยางนะครับ มาดูกันครับว่าบางถังเขามีงานอะไรนะครับวันนี้ นี่ครับ รถน้องดุกกี้ครับ
จะไปสู้แสบมั่วซั่วมีเมียน้อยหลายคนได้ไงครับ
เดี๋ยวเราไปทักทาย บางถังครับ นี่ครับ สวัสดีครับบางถัง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เลยพี่
คันนี้ ทำอะไรบ้างครับคันนี้
มันเครื่องกองโซล่า
เจ้าของช่องมีเมียกี่คนครับเจ้าของช่องมีเมียกี่คน
ครับ มีเมียคนเดียวครับ เจ้าของช่องมีเมียคนเดียว
เจ้าของช่องมีเมียกี่คนครับขออนุญาตสอบถามครับ
นี่ครับ ไม่เหมือนดุกกี้ดุกกี้มีหลายคนนี่นะครับเป็น
ขออนุญาตสอบถามครับเจ้าของช่องมีเมียกี่คนครับ
D-Max 2020นะครับผมคันนี้เครื่อง
1.9 ครับ
VGS
1.9 ครับ
3000
1.9 ครับ 1.9 เดิมๆแห้งๆครับ
อันนี้ล้อไปสลับกับยางอยู่นะครับ
1.9 เดิมๆแห้งๆครับ
นี่ครับล้อที่มาสลับยางด้วยนะครับ ของน้องดุ๊ก ก็เดี๋ยวทักทายครับอันนี้ผัวอีปางครับสวัสดีครับ น้องรุดผีบ้าข้างทาง
สวัสดีครับ
วันนี้ได้กี่ออเดอร์ครับวันนี้
วันนี้เพิ่งได้
ใครสนใจก็เรียกใช้บริการหน่อยนะครับน้องรุดอันนี้วิ่งของอะไร
ของแก๊ปครับของแก๊ป
ของแก๊ป
งานอดิเรกครับงานอดิเรก
งานดีเลกนะครับผม
จะไปสู้
ไม่ได้เข้าเวร
จะไปสู้เจ้าของช่องมั่วซั่วได้ไงเอ้า
นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโซล่า
นั่นเจ้าของร้านดิ
นะครับ
ไม่ได้ข่าวว่าไม่กินแล้วนี่กินน้ำท่อมแทนไม่ใช่เหรอ
นี่อยู่ที่ร้านบางถังกันนะครับ เดี๋ยวดูเลยครับคลิปนี้
มันบ่มีมังพร้อมตัวนี้
อ้าว
ด้าน
อาจารย์คงครับอาจารย์คงมาลงมืออักขระลงยันให้ครับ
อาจารย์คงจัดการเองอะ ต้องถึงมืออาจารย์คงอะ
ต้องกินนมแล้ว ผมไม่เลิกกิน
มันโมแมนแล้วมันโมแมนแล้วอาจารย์คงกินนมโมแมนแล้ว
อบายมุข กินนม หมดแล้ว
ชื่นใจนี่ครับอาจารย์คง มาลงอักขระให้ครับ
เสกคาถา
งามแล้ว
หันคนละด้านเลย
รถไอ้ดุกพังแน่อาจารย์คงกินนมวันนี้
เออ แจกขึ้นมาแล้ว
มันไม่ได้ทำ mark ไว้ที่แรก
ไม่ มันไม่มี mark
ปารู้แล้วมันตอนท่อไงเราทำ mark ไว้ก่อน มันไม่ได้ทำ
ขีด mark ไว้ แจกขึ้นน้ำมันมา
โอ้ นะครับ
โลพิดานเลยหันออกมา
ไอ้ถัง
นี่แหละ
ถัง
ครีมมา
มึงทำเสร็จมึงต้อง
น้ำมันเต็มเลยอะ
ไอ้ถังมึงทำเสร็จมึงต้องไหว้รถคันนี้นะ
เอาเสร็จน้ำมันก่อน
เป็นครู เพราะผิดเป็นครูไง
ถูกเป็นพอ
ไม่พอเป็นเมียพี่แสบ
ครีม
เจ้าของช่อง เจ้าของช่องไหมครับ เจ้าของช่องครับที่ถ่ายอยู่อ่ะมีเมียกี่คนครับ
ดู
เจ้าของช่องคำถามว่ามีกี่คน
เจ้าของช่อง
ลิ้นน้ำมันทิ้งลิ้นน้ำมันทิ้ง
มันเยอะ
มันเยอะเกิน
โหเดี๋ยวคนนี้น้ำมันเยอะ
ไฟโชว์แล้วนะมันบอกอยู่
ไปโชว์แล้วเมื่อกี้
ทิเบ้ทิเบ้ครับมีน้ำมันกินได้
ของมือจานคง
อ๋อ รถกินด้วย
อ่ะยกดิ
เราครีมลอกมาอย่างไร
แล้วครีมไปไหนอะครีมจับมันอะ ครีมปักอ้า
ครีมมาไหมเนี่ย
หืม
ครีมเนี่ย
ครีม
บ้านในเบิด
อ๋อมือจับยังครีมหรอก
เอ้ยมันใช้ครีมไอ้นี่
นี่
ครีมสำหรับ
กองเหรอ
ครีมหนีบกองมีป่ะ
ไม่มีมีแต่โซ่ เออโซ่มาเลย
โซ่มาก็ได้จริงๆมันจะมีครีมตัวที่เป็นมันคล้ายๆครีมล็อกกันแหละ หนีบปุ๊บ ก็ในร้อยหมูก็มีไม่ใช่
มันเลยมา
อ๋อ
เฮ้ยงานข้าวได้ยก
ฮัลโหล ยังไม่เสร็จเลย
นี่ครับ เด็ก
ใส่กองผิดเนี่ยพี่หมูมาใส่ให้
เด็กโทรตามครับ เด็กโทรตามครับ
แป๊บนึงอะเนี่ย
โดนเล่นคืนมาครับเมื่อกี้เด็กโทรตามอยู่ครับ
เมียโทรตามครับ ผมไม่ใช่เจ้าของช่องอ่ะ
เด็กโทรตาม
ไปบ้านค่ายหรือเปล่าหรือว่าจะ
เด็กโทรตามนี่ครับ
ไปวางยางเลยห้วยยาง
ห้วยยางอ่ะห้วยยางอ่ะเนินห้วยยางระวังรถชนนะตรงนั้นก็ชนไปแล้ว2 คนนะไปจอดซีซัวไม่ได้นะ
อย่านะ
ผมพูดอ่ะ
ไม่มา
ฮัลโหล
เรื่องอะไรหรอก ฮะ มีโกนี่
ยกของยังอ่ะ โอเคเดี๋ยว
ก็คลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ